สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำแรนดอมเหมือนเดิมนะคะ กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งค่ะนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณจนทำให้คุณต้องรู้สึกว่าว้าวกับชีวิตบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเช็คพลังงานไพ่ให้กับคุณนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันเนี่ยแม่หมอก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งในเรื่องของน้ำหอมนะคะ เพราะช่องของแม่หมอเนี่ยทำน้ำหอมนะ เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพมากๆ วันนี้แม่หมอนำเสนอกลิ่นสำหรับคุณผู้ชายนะคะ จะมี For Men นะคะ 4 กลิ่น ซึ่งเป็นกลิ่นที่สปอร์ตและสะอาดมากๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะ แม่หมอก็ยังชอบเลยนะคะ เพราะแม่หมอเชื่อว่าพลังงานความหอมนั้นกลิ่นกายที่สะอาดนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ดีๆ ดึงดูดความโชคดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก เชื่อในสิ่งนี้เชื่อพลังในความหอมนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยนะคะแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้ว หรือใครที่สนใจกลิ่นอื่นๆนะคะ แม่หมอจะมีวิดีโอน้ำหอมแปะไว้ท้ายคลิปค่ะ ก็เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพแล้วคุณยังสามารถจับต้องได้นะคะ มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นของผู้ชายนะ มี power นะคะ มี power มี sweet มี charm แล้วก็จะมี love ลองสอบถามแอดมินดูได้ว่ากลิ่นประมาณไหนนะคะ สามารถแอดไลน์ไปที่ fin fin 5696 ค่ะ วันนี้พลังงานนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่น่าทึ่งของคุณแม่หมอใช้ power ดีกว่าเนาะใช้ power นะคะ คือแม่หมอจะบอกว่าน้ำหอมของแม่หมอน่ะเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานมากๆ แล้วก็หอมแบบเคาน์เตอร์แบรนด์จริงๆนะคะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่า ถ้าคุณใช้นะ คุณจะสัมผัสได้ถึงความหอมที่เข้มข้นนะ พลังความหอมที่เข้มข้นสะอาด แล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่มันก็ต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการกระจายกลิ่น แต่คุณจะได้พลังความหอมที่เข้มข้นมากเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วหรือคลิปวิดีโอนะคะ ท้ายคลิปจะมีให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ คุณจะได้เป็นคนที่ตัวหอมมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ดึงดูดแต่เรื่องดีๆ และความโชคดีเข้ามาค่ะ ไปดูพลังงานของคลิปนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งแม่หมอขอเช็คพลังงานจากไพ่ยานโลกก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งใบแรกของคุณเลยว้าว คุณกำลังคิดการใหญ่อยู่ใช่ไหม คุณกำลังคิดอะไรที่ ที่แม่หมอคิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการลงมือทำหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเกิดจากความคิดของคุณ จริงนะ ทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ เราคิดสิ่งใดเนี่ย มันจะพาชีวิตเราเนี่ยไปสู่สิ่งนั้นคุณสังเกตไหม เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณอย่าคิดอะไรที่มันเล็กๆนะ ต้องคิดอะไรที่มันใหญ่ วางแผนอะไรที่มัน ใหญ่โตมโหฬารพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณคิดสิ่งนั้น และแม่หมอก็เชื่อว่าพลังความคิดนี้จะเป็นพลังความคิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างน่าทึ่งค่ะ มาจากความคิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความคิดของตัวเอง อย่าคิดว่าในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือจินตนาการนั้นจะเป็นไปไม่ได้ คุณต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ว้าว ไม่ว่าใครจะมาแบบ คือถ้าคุณกำลังเจอพลังงานแบบว่า สมมติว่าคุณกำลังคิดอะไรก็แล้วแต่ที่มัน โอ้โห มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยนะ แต่อาจจะมีบางคนที่มาแบบ เอ้ย ไอความคิดของคุณเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าไปเพ้อ อย่าไปฝัน ใครที่มาแบบฉุดคุณ รั้งคุณ ใครที่มายับยั้งความคิดของคุณนั้น คุณอย่าไปให้ค่า โอเคไหม คนคนนั้นเขาอาจจะกำลังอิจฉาคุณอยู่ อาจจะกำลังไม่อยากให้คุณได้ดีเกินหน้าเกินตาเขานะคะ เขามีความคิดที่ไม่ดีกับคุณ จริงๆ ถ้าเปรียบเสมือนตัวคุณกับตัวเขานะ ใครก็แล้วแต่ที่แบบ ไม่สนับสนุนคุณอะ วิธีคิดของคุณกับวิธีคิดของเขานะคะ มันคนละเรื่องกันเลย มันคนละอย่างกันเลย จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าขาดความเชื่อมั่น ในตัวเองที่เกิดจากความคิดหรือการตัดสินของคนอื่น พลังงานของคุณกับพลังงานของเขา มีพลังงานของ ความเชื่อมั่น หรือพลังงานของความ เรียกว่าความเข้มข้นในชีวิตน่ะต่างกันมากๆเนาะคุณมีพลังมากกว่าเขาเยอะ แต่เขาคนนี้ชอบส่งพลังงาน toxic ใส่คุณมากๆ อาจจะเจอนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้คุณค่ากับคนที่เข้ามาพยายาม ปิดกั้นนะ ปิดกั้น การเจริญรุ่งเรืองหรือ ความคิดหรืออะไรต่างๆที่คุณกำลังจะทำในภายภาคหน้านะคะ ซึ่งคุณจะทำมันได้นะ แม่หมอรู้สึกว่า คุณกำลังเจอกับ คือจริงๆความคิดของคุณดีนะ คุณต้องมองตัวคุณเป็นหลักเลยนะ ทำไมแม่หมอถึงต้องย้ำตรงนี้ เพราะความคิดตรงนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างน่าทึ่ง แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นในไพ่เนี้ย มันมีใครหลายๆคนซึ่งไม่ใช่คนเดียวนะคะ พยายามที่จะต่อต้านความคิดคุณ พยายามที่จะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณปวดหัว ให้คุณกังวลใจ ให้คุณขาดความเชื่อมั่น ถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่าให้ค่านะ เพราะว่ามันจะมีผลกับ ความคิดของคุณกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ คุณต้องตอนนี้สิ่งที่คุณมองก็คือต้องมองตัวเองเป็นหลัก ถ้าคุณปรึกษา คนรอบตัวคนรอบข้างหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณปรึกษาแล้วเขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ปวดหัวแบบ ปรึกษาก็ไม่ได้ แถมให้พลังงาน toxic อีก มาดึงอีกอะไรอีกแบบนี้ ถ้าเขาไม่ได้ให้คำแนะนำปรึกษาในเชิงบวก เอาตัวเองออกมานะ ให้ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง อันนี้แม่หมอแบบ กำลังรู้สึกว่าความคิดของคุณนี่แหละจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างน่าทึ่งนะ ไปทำอะไรที่ทำให้คุณน่ะมีความสุข แม่หมออยากจะบอกว่าอยากให้คุณเนี่ยออกจากพลังงานของคนที่ toxic แล้วไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เช่นไปทำบุญใส่บาตร นะคะ ไปทำสังฆทาน ใส่บาตรตอนเช้า ทำบุญทำทานอะไรก็ได้ หรือไปสถานที่ใดๆก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงบสุข ไปนั่งปฏิบัติธรรม ไปทำอะไรก็ได้ให้ใจของคุณเนี่ยเกิดความสงบ แล้วก็ให้หลุดพ้นจากพลัง toxic นี้ อันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ แล้วคุณจะเกิดสมาธิเกิดสติเกิดปัญญา แล้วกลับมาเชื่อมั่นในแผนการของคุณ ตอนนี้คุณมีแผนการอะไรอยู่ อ่ะ แล้วสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แน่นอนคุณอยู่ในสภาวะของความอึดอัด จริงๆนะแม่หมออยากจะบอกว่า ถ้าคุณปรึกษาคนรัก คนรักก็ให้คำปรึกษาในแบบที่อาจจะอึดอัดไม่สนับสนุนในความคิดของคุณ บางครั้งเขาอาจจะกลัวความล้มเหลว อาจจะกลัวสิ่งที่เวลาที่คุณทำไม่สำเร็จเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าทำไม่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยก็ ล้มนะ ก็เหมือนกับเขาอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ประมาณนี้หรือไปปรึกษาเพื่อนก็รู้สึกอึดอัด ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะ เพราะฉะนั้นตัวของคุณเอง จงเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากความอึดอัดนั้นซะ พาตัวเองไป อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไปปฏิบัติธรรมหรือไปทำอะไรที่แบบคือจริงๆเนี่ยคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะเอาความคิดของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินโชคชะตาของคุณไม่ได้ มาตัดสินความคิด ใหญ่ในตัวของคุณเนี่ยไม่ได้นะคะ ตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะแม่หมอขอเปิดใต้สำรับหนึ่งใบค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง บ่งบอกถึงคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ความคิดของคนอื่นที่แตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิง นะคะแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงเลยนะ แต่ถ้าคุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนี่คือฤกษ์งามยามดีนี่คือฟ้าใหม่นี่คือฟ้าเปิด ดวงเปิดให้กับโชคชะตาของคุณที่คุณได้เชื่อมั่นกับความคิดของคุณ โอเคไหมเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณตรงคุณกำลังเจอกับ คนที่โอ้โหต่อต้านคุณคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปนะคะบอก โปรเจกต์หรือบอกความคิดอะไรบางอย่างที่คุณจะทำเนี่ยให้พวกเขาได้รู้ถึงแม้ว่าบอกไปแล้วรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกขาดความเชื่อมั่นก้าวออกมาเอาตัวเองออกมานะคะไพ่ใบนี้ยืนยันว่านี่คือฤกษ์งามยามดีของคุณนี่คือฟ้าเปิดสำหรับคุณเลยโชคชะตาของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนะคะได้เชื่อในความคิดของคุณ มันอาจจะดูใหญ่โตมโหฬารแต่มันก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยนะ ไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนะคะจะเป็นอย่างไรคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าพลังงานคุณตรงแม่หมอเชื่อนะคะว่า เมื่อคุณได้ฟังเช่นนี้แล้วคุณอาจจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้สตินะคะ ใช่ไหม การตัดสินใจของคุณก็จะง่ายมากขึ้นตอนนี้ควรเชื่อตัวเองนะคะ ไปดูกันนะคะการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของคุณค่ะ มาลุ้นกันนะคะสำหรับไพ่ใบแรกเลยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะหลุดพ้นนะนี่คือคุณนะคุณจะหลุดพ้น ถ้าแม่หมอพูดถึงในเรื่องของความยากลำบากทางการเงิน คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ คือไพ่ใบนี้ไม่ได้แสดงออกถึงความยากจนหรือการไม่มีเงินไม่มีทองของคุณนะคะแต่ว่า คุณกำลังจะหลุดพ้นไปพบเจอกับการเงินที่ดีกว่า อิสระและมากกว่านี้หลายๆเท่าตัวเพราะว่า คุณได้เจอกุญแจที่จะพาตัวของคุณเนี่ยออกไปจากความยากลำบากหรือ สภาวะการเงินที่ติดขัด นะอาจจะเป็นช่วงการเงินที่ติดขัดหมุนไม่ออกธุรกิจเนี่ยอาจจะซบเซาหรือสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีการเติบโตหรือพัฒนาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นในพลังงานความคิดของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเหมือนคุณได้เจอกับกุญแจสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเนี่ยมาขโมยกุญแจของคุณหรือความคิดของคุณเนี่ย โดยการที่ใช้คำพูดหรืออะไรที่ เป็นลบกับคุณ สิ่งที่ชีวิตของคุณจะได้เจอคือคุณจะออกไปจากสังคมหรือคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆ เขาบอกว่าคนเรานะคะ ถ้าศีลไม่เสมอกันเนี่ย มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ทุกคนเลยนะ อันนี้แม่หมอขอรวมถึงทุกคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ ถ้าศีลไม่เสมอกับคุณเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะอยู่กับเขาได้นะคะ เพราะเวลาที่ความคิดต่างกันเนี่ย มันจะมีแต่ความขัดแย้ง แล้วบางทีเราอยากจะให้เขามาคิดเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆห่างออกไปห่างออกไป เมื่อคุณได้เจอกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะออกห่างจากคนพวกนี้ แล้วออกไปมีชีวิตที่ดีกว่า ถามว่าการที่คุณไปมีชีวิตที่ดีกว่า วันหนึ่งคุณพิสูจน์ตัวเอง วันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ เขาจะเห็นความสำเร็จของคุณ เขาก็จะทึ่งกับการเป็นคุณ ถ้าหากว่ายังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ไหม ได้นะคะ แต่คุณจะต้องไปเติบโตก่อน เนาะ คุณต้องพิจารณาชีวิตของเขานะคะว่าการที่พวกเขาเหล่านี้ ทำให้คุณอึดอัด หรือเห็นต่างจากคุณมากๆ คุณต้องมองชีวิตของเขาก่อนว่า แล้วชีวิตของเขาเนี่ย พวกเขาเนี่ยดีกว่าคุณหรือเปล่า ชีวิตเขาดีระดับไหน เมื่อคุณ อันเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณได้มีสติ ก็ใช่ใช่ไหม ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ดีเลย แล้วทำไมคุณต้องเชื่อพวกเขา ทำไมคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะตอนนี้ความคิดของคุณเนี่ย มันเลิศเลอ perfect มาก โอเคไหมคะ คุณจะได้หลุดพ้นจากผู้คนเหล่านี้ ไปเติบโต ไปมั่งคั่ง ไปร่ำรวย ไปประสบความสำเร็จ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ แค่กุญแจดอกเดียว คือความคิดของคุณนะ และมันคือโอ้โหไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะคะ มันคือการจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของคุณเนี่ยแม่หมอก็เชื่อนะคะว่าคลิปนี้ ก็มีส่วนที่จะผลักดันคุณ ให้คุณเนี่ยได้ไปเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณคิดมันคือสิ่งใหม่ๆแหละมันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ในหัวของคุณนะแล้วมันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบคาดไม่ถึงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆจบอะไรบางอย่าง เพื่อการเริ่มต้น ชีวิตใหม่เพื่อการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตสิ่งที่อยู่ในหัว คนที่ทำให้คุณ toxic นั้นหลังจากนี้จะไม่มีความหมาย หรือมีค่าอะไรกับคุณแล้วนะคะแม่หมอเชื่ออย่างนั้นนะทุกอย่างมันจะจบนี่เป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดมาก ในตอนนี้ของคุณแม่หมอเชื่อว่าอย่างนั้น ไม่รู้แหละว่าคุณมีไอเดียอะไร และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่ The High Priestess บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในตัวตนของคุณอย่างมาก อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าอย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะ 1. สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับตัวของคุณก็คือคุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ มีจิตสัมผัสที่แม่นยำนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ เป็น Queen of Art ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นเจ้าแห่งศิลปะ การที่คุณหาไอเดียอะไรใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ การ หาความรู้เพิ่มเติม มันจะสนับสนุนความคิดของคุณ สนับสนุนไอเดียของคุณเนี่ยได้อย่างเฉิดฉายมาก คุณเป็นคนที่มีความลึกลับ เป็นคนที่น่าค้นหา บางครั้งคนที่อยู่รอบๆตัวของคุณเนี่ย คือใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะ บางทีไปอยู่ท่ามกลางคนรอบๆตัวที่ค่อนข้างที่จะอิจฉา จริงๆ ไม่อยากให้คุณได้ดี เขาเห็นความจริงๆนะ เขาเห็นพรสวรรค์ในตัวของคุณนะ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีความโดดเด่น เห็นว่าคุณเป็นคนเก่ง แต่คุณไม่ได้ไปอยู่กับคนที่ไปอยู่เขาเรียกว่าท่ามกลางคนที่แบบสนับสนุน หรือท่ามกลางคนที่ยินดีที่จะเห็นคุณเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยเหมือนกับ ชีวิตอาจจะดูเหมือนค่อนข้างแบบ อึดอัดอะอยู่กับท่ามกลางความอึดอัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้คุณได้หลุดพ้นแล้ว แล้วคุณก็ได้เห็นศักยภาพของตัวเอง คุณเรียนรู้คุณหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม จะผลักดันชีวิตของคุณเนี่ยให้ไปเติบโต แล้วก็ดึงพรสวรรค์ทั้งหมดในตัวของคุณเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณคิดความคิดของคุณเนี่ยให้เป็นรูปธรรมจากการวางแผนจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่วิเศษสำหรับคุณนะคะ วิเศษมากๆในความคิดของคุณ เชื่อมั่นในตัวเองนะ เผย พรสวรรค์ที่วิเศษในตัวของคุณนั้นออกมา แล้วคุณจะได้เห็นว่าความคิดของคุณนั้นมันน่าทึ่ง และมันเป็นไปได้ อะไรก็แล้วแต่นะในไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกในเรื่องของอาชีพ การงานที่ดูเหมือนแบบว่าเป็นอาชีพอิสระ อาชีพที่ออกมาจากไอเดียของคุณที่ไม่ซ้ำแบบใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณอาจจะสนใจทางด้านศาสตร์ลึกลับ แต่คุณก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ คุณสามารถเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอนาคตได้ เป็นที่รู้จักได้ หรือไอเดียของคุณในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ไม่เหมือนใครเนี่ย จะทำให้คุณเติบโตและพัฒนา ทางด้านจิตวิญญาณหรือผลสำเร็จนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้ว่า คุณนั้นมีความสามารถระดับ ระดับใดอะ ระดับไหนล่ะใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะคุณจะได้เห็นมันนะ อ่ะ ไพ่ Strength โอ้ไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ Death High Priestess แล้วก็ Strength นะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของคุณนะคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ดูแตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนที่ผ่านมานะคะคุณจะรับมือกับสิ่งที่ดูยากมากขึ้นแต่คุณก็รับมือได้ คุณสามารถที่จะไปได้ทีละ step step และทุก step เนี่ยมันยากมากเลยนะแต่คุณมีความมานะมีความอดทนมันเหมือนคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุดอะ คุณ เมื่อคุณหลุดจากคำพูดที่แบบว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อยเปล่ามันไม่คุ้มค่าหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อคุณได้หลุดพ้นจาก คำพูดพวกนี้ คุณจะมีพลังมากมหาศาลที่คุณจะลุยแต่ละด่านละด่านของชีวิตของคุณเนี่ยไปได้อย่าง สวยงามมากๆจริงๆคุณมีความกล้าหาญอดทนเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องมีคือเชื่อในเซนส์ของคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความรู้ของคุณองค์ความรู้ของคุณ นะคะ เลิศมากเลยนะไม่รู้แหละว่าคุณคิดการทำอะไรนะคะแต่คุณต้องเชื่อมั่นนะ The Empress คุณว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งไหม จาก5เหรียญเลยนะมาเป็น The Empress เลยนะ ชีวิตของคุณอะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปลักษณะที่ว่าคุณจะอยู่ดีกินดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยมีอะไรที่เป็น passive income เข้ามา ชีวิตแบบอยากได้อะไรก็ได้ใช้ชีวิตราวกับดั่งจักรพรรดินีจริงๆเปลี่ยนไปเลยนะคะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกเลยพลิกฟื้นอาจจากนี้ก็ได้พลิกอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้มันเอาพลิกขึ้นดีกว่าเนาะพลิกขึ้นจากหลังมือเป็นหน้ามือแบบนี้เลยก็แล้วกันเนาะ <laughs> ได้ไหมก็พลิกขึ้นไงมันต้องพลิกขึ้นใช่ไหมคะประมาณนี้ใช่ไหมคะการพลิกขึ้นของคุณเนี่ยคำว่า The Empress เนี่ยคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะมีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูๆแบบโหแบบ หลายๆล้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มีเงินเก็บในธนาคารมากมายมีเงินหลั่งไหลเข้ามา ซื้อทองแท่งเก็บแบบเยอะแยะมากมายมีบริวารที่แบบดูแลรับใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยมันเหมือนพิสูจน์ ให้คนที่แบบพยายามกลั่นแกล้งคุณเนี่ยพยายามดึงคุณเนี่ยให้คุณได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ความคิดของคุณน่ะมันเชื่อมโยงกันมากเลยนะคิดการใหญ่อะแล้วคิดเป็นมังกรออกมาเนี่ยนะคะ ใช่ไหมคะการที่คิดเป็นมังกรออกมาเนี่ยเหมือนกับ นักวิทยาศาสตร์รุ่นเก่าๆที่เขาบุกเบิกอะไรมาเนี่ยคุณคิดว่าตั้งแต่มีเครื่องบินเนี่ยคุณคิดว่า มันจะมีได้ไหมก่อนหน้านี้ที่มันไม่เคยมีอ่ะนึกย้อนกลับไปใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเครื่องบินเกิดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นในความคิดของคุณเนี่ยแม่หมอไม่รู้คุณคิดอะไรแต่มันส่งผลให้คุณเนี่ยมาที่ไพ่ใบนี้เลย The Empress เพียบพร้อมทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจริงๆได้ 100% นะคะโอเคค่ะก็น่าจะปิดท้ายได้สวยงามงั้นเรามาลุ้นใต้สำรับกันดีไหมอ่ะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเนี่ยแม่หมอมองว่าภารกิจของคุณเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วอัศวินถือเหรียญเป็นคนที่สามารถใช้เงินได้อย่าง ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดจริงๆเป็นสายเปย์ด้วยนะ คุณจะไปเปย์ใครก็ได้ คุณจะใช้ชีวิตแบบให้ใครอิจฉาชีวิตของคุณก็ได้คุณจะซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการคุณจะทำอะไรก็ได้ชีวิตของคุณมันหลุดพ้นจาก5เหรียญอะ แล้วก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยในแบบที่ คือ มันน่าทึ่งจริงนะด้วยการที่คุณอยากจะได้อะไรคุณก็ได้ คุณอยากจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อได้อะคุณอิสระทางการเงินอย่างนี้ดีกว่าทึ่งมากเลยนะกับความว่าอิสระทางการเงินเนี่ยใครๆก็อยากได้แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณโอเคไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะกับพลังงานนี้ใครที่นะคะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะโอเคนะคะก็ใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมอก็เดี๋ยวมีคลิปวิดีโอต่อจากนี้นะคะต่อจากคลิปนี้ก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้นะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันค่ะ